ครับทุกคน alwaysfluke นะครับวันนี้นะครับก็จะพูดถึงกล่องเดิมนะครับ ipsa นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับอย่างที่รู้วันนี้นะครับก็คือเซตของปีใหม่นะครับของ ipsa เป็นเซตหนึ่งนะครับ ข้างในมีกระเป๋านะครับนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ เปิดออกมานะครับมีแป้งนะครับ แป้งเม็ดนะครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้ก็เราก็รู้รู้ว่าเอ๊ะรู้สึกคล้ายเกอแรงสิ่งที่คุ้มนะครับ จะบอกว่าแปรง ของ ipsa เป็นแปรง synthetic ที่ดีมากนะครับ อันนี้เอาไว้ปัดแป้งนะครับ จะได้แป้งที่บางเบานะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูเนื้อแป้งก่อนนะครับ พอครั้งที่เราไม่ให้ดูนะครับ แตะๆนะครับ ปัดนะครับ เนี่ยนะครับ จะเบามากนะครับ แล้วก็ ผิวนะครับ จะอมชมพูขึ้นนะครับทำให้ดูสดใสนะครับ แล้วมี shimmer แบบพอดีพอดีนะครับ โอเค สิ่งที่เด็ดนะครับ มันอยู่ที่อันนี้ครับ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่นะ เพราะว่าจริงๆ ipsa จะมีของแนวๆนี้มาตลอดนะครับ ก็คือเป็นเหมือนอายแชโดว์แต่เป็นเนื้อครีม นะครับทาให้ดูฟึด ดูดีๆนะครับ ทาก่อนนะครับ ลองเป็น base นะครับ ก่อนจะลงอายแชโดว์สังเกตประกายดีครับ มันสุดยอดมากครับ เวลามันโดนแสง นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ เอาเป็นว่าแนะนำมากๆเลยนะครับ ให้ซื้อหากันนะครับ อันนี้เป็น top coat นะครับ ทาเล็บนะครับ ทา coat กับสีธรรมดาได้นะครับ ทั้งเซตนี้จะบอกว่าก็ ต้องบอกว่าแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งได้แค่เจ้าแปรงเนี้ยตัวเดียว <laughs> ก็เรียกว่าคุ้มแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ